น้อยหนาเตรียมเก็บกระเป๋ากลับบ้านแล้วก็มาอยู่บ้านนะน้อยหนานะ คนที่ชื่อน้อยหนาเตรียมเก็บกระเป๋ากลับบ้านนะ สู้จำไว้นะสกลนคร หลายอย่างเราเขียนไว้อยู่สกลนครเนี่ยเข้าใจไหม บ่ได้เกี่ยวกับพระเยซูซ้ำบ่ได้เกี่ยวกับที่ดินนี่นี่ สู้จำไว้นะ ถ้าสู้แปลเป็นภาษาตัวนี้นะ เป็นภาษาฝรั่งเศส กูเคยถามแล้ว ผมเคยยังสั่นยังสี่เคยดูดวงยังสั่นสี่กับผู้นั้นผู้นี้แล้วที่นี่ผมพาผู้สาวสกลนครเนี่ย ไป เฮ็ดไม่ดีไม่ร้าย ผมนี่มีความผิดแล้วว่าบ่มีความผิด เข้าใจไหมนะปิยพรท่านนี่เนี่ยได้เฮ้ย ไปรายงานตัวอยู่ศาลได้เด้อเขาเจ้าบอกหาหลังจากสำนักงานอัตโนมัติซอยบ่ได้เด้เฮ้ย ที่สูมาเฮ็ดความผิดอยู่สกลนครเนี่ยเออ ถ้าเรามาเองนี่คนละอย่างเลยเนี่ย เราอยู่เป็นปีเด้เป็นปีแล้วเราบ่ได้สนใจได้ผู้ใดก็ตาม ฮอดมหาดเล็กนะ นะ อย่าเรามาเองนะกูบอกไว้ก่อนนะ
น้อยหนาเตรียมเก็บกระเป๋ากลับบ้านแล้วก็มาอยู่บ้านนะน้อยหนานะ คนที่ชื่อน้อยหนาเตรียมเก็บกระเป๋ากลับบ้านนะ ซื้อจำไว้นะสกลนคร หลายอย่างเราเขียนไว้อยู่สกลนครนี่เข้าใจไหม
มีคนโรงเรียนเออ โรงเรียนไหนวะ
บ่ได้เกี่ยวกับพระเยซูซ้ำ
เดี๋ยวก่อน
บ่ได้เกี่ยวกับที่ดินนี่นี่
เดี๋ยวขอเสริมขอเสริม องค์พระเทพเตรียมรับคดีนะ เออคดีอยู่ที่โรงเรียนพังโคนนะเออ องค์พระเทพนะเออผู้หนึ่งครับครับ
ซื้อจำไว้นะ ถ้าซุปแปลเป็นภาษาตัวนี้นะ เป็นภาษาฝรั่งเศส กูเคยถามแล้ว ผมเคยยังสั่นจังสี่เคยดูดวงยังสั่นสี่กับผู้นั้นผู้นี้แล้วที่นี่ผมพาผู้สาวสกลนคร ไป เฮ็ดไม่ดีไม่ร้าย ผมนี่มีความผิดแล้วว่าบ่มีความผิด เข้าใจไหมนะปิยพรท่านนี่เนี่ยได้เฮ้ย
เราคนลาวเด้อเฮ้ยคนลาว คนลาวเด้อ เออโดยเฉพาะอีน้อยขาโค้งนะเฮ้ย ที่กูขอร้องไว้น่ะตัวใดตัวหนึ่งน่ะอ่าล่ะ เข้าใจไหมแค่นั้นล่ะมึงอย่ามาอ้างว่ามีอิเล็กทรอนิกส์เด้อ
ไปรายงานตัวอยู่ศาลได้เด้อเขาเจ้าบอกหาลังเทื่อสำนักงานอัตโนมัติซอยบ่ได้เด้เฮ้ย นี่คือมาเฮ็ดความผิดอยู่สกลนครเลยเออ เรามาเองคนละอย่างเลยเนี่ย เราอยู่เป็นปีเลยเป็นปีแล้วเราไม่ได้สนใจได้ผู้ใดก็ตาม ฮอดมหาดเล็กนะ นะ